กลายเป็นประเด็นช็อกวงการทันที เมื่อเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ คดีหมายเลขแดงที่ลลิง 14519/2550 กองบังคับคดีล้มละลาย 4 ระบุว่าศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2559 ให้หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลลูกหนี้ล้มละลายแล้วและศาลได้กำหนดนัดไต่สวนลูกหนี้โดยเปิดเผยณศาลล้มละลายกลาง ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคาร A ชั้น 2-4 ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2559 ทั้งนี้เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2555 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เรื่องคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล โดยบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดหรือบสส.เจ้าหนี้ฟ้องต่อศาลล้มละลาย ย้อนกลับไปก่อนที่ศาลล้มละลายกลางจะมีคำสั่งให้หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือท่านมุ้ยเป็นบุคคลล้มละลายนั้นท่านมุ้ยเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อถึงกรณีนี้ไว้เมื่อปี 2555 ว่าเรื่องนี้เป็นคดีเก่าที่เข้าใจว่าน่าจะหมดอายุความไปนานแล้วโดยมีจำนวนตัวเลขที่ถูกฟ้องเพียงแค่กว่า 2 ล้านบาทและเคยถูกตัดสินให้เป็นฝ่ายชนะมาแล้วทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์โดยท่านมุ้ยยังเปิดเผยอีกว่าปกติเรื่องเงินไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแม้แต่เช็คก็ไม่ได้ใช้จึงทรงไม่รู้สึกกังวลแต่อย่างใดแต่สุดท้ายคดีนี้ก็นำไปสู่คำสั่งศาลให้ท่านมุ้ยเป็นบุคคลล้มละลายในที่สุด สำหรับมูลเหตุของการถูกตัดสินให้เป็นบุคคลล้มละลายนั้นต้องเข้าองค์ประกอบตามกฎหมายซึ่งประกอบด้วย 1. มีหนี้สินล้นพ้นตัวและมีพฤติการเข้าข้อสันนิษฐานของพรบล้มละลายมาตรา 8 เช่นหนีหนี้ 2. ลูกหนี้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาต้องเป็นหนี้1 ล้านบาทขึ้นไป 3. หนี้นั้นต้องกำหนดจำนวนได้แน่นอนณวันที่ฟ้อง ส่วนผลหลังจากมีคำสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายนั้นจะทำให้ไม่มีอำนาจในการจัดการทรัพย์สินของตนเองและถูกจำกัดสิทธิหลายๆประการเช่นห้ามออกนอกราชอาณาจักรหรือกรณีที่เป็นข้าราชการให้ถือว่าขาดคุณสมบัติขณะที่หลักการที่จะทำให้บุคคลนั้นพ้นสภาพเป็นบุคคลล้มละลายก็สามารถทำได้ทั้งการเจรจาประนอมหนี้กับเจ้าหนี้เพื่อให้เจ้าหนี้ยอมรับคำขอประนอมหนี้การปล่อยเวลาให้มีผลทางกฎหมายโดยบุคคลธรรมดาล้มละลายจะพ้นสภาพในระยะเวลา 3 ปีนับแต่วันที่ศาลพิพากษาตามพรบล้มละลายพุทธศักราช 2483 มาตรา 81/1 และการยกเลิกการล้มละลายตามมาตรา 2555 สำหรับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลหรือท่านมุ้ยเป็นที่ยอมรับและยกย่องสูงสุดในวงการภาพยนตร์ทั้งในฐานะผู้กำกับผู้เขียนบทและผู้อำนวยการผลิตทรงได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้สร้างภาพยนตร์ผู้กำกับการแสดงประจำปี 2544 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งองค์ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติ ท่านมุ้ยเป็นผู้ก่อตั้งพร้อมมิตรโปรดักชั่นจำกัดหรือชื่อเดิมพร้อมมิตรภาพยนตร์โดยได้ชื่อมาจากซอยพร้อมมิตรที่ตั้งของวังละโวและโรงถ่ายของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการพระบิดาปัจจุบันมีโรงถ่ายภาพยนตร์ขนาดใหญ่พร้อมมิตรสตูดิโอที่จังหวัดกาญจนบุรี ผลงานที่โดดเด่นได้แก่สุริโยไทยในปี 2544 ซึ่งเคยเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดที่ 600 ล้านบาทจากทุนสร้างกว่า 400 ล้านตามมาด้วยภาพยนตร์ชุดตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่เข้าฉายถึง 6 ภาคระหว่างปี 2550 ถึงปี 2558 ซึ่งทำรายได้รวมไปถึง 913 ล้านบาทจากทุนสร้าง 700 ล้านบาทโดยได้งบสนับสนุนส่วนหนึ่งจากภาครัฐในโครงการไทยเข้มแข็งเป็นจำนวนเงิน 100 ล้านบาท ผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่เพิ่งผ่านสายตาคอหนังไปก็คือพันท้ายนรสิงห์ถึงแม้จะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้เหมือนภาพยนตร์พีเรียดฟอร์มใหญ่ก่อนหน้าแต่มีความพิเศษคือมีเวอร์ชั่นละครโทรทัศน์ให้ได้ชมกันอีกครั้งทางช่อง Workpoint TV หลังจากลาโรงภาพยนตร์ไปแล้ว ในด้านของชีวิตครอบครัวท่านมุ้ยเป็นบุตรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการและท่านผู้หญิงอุบลยุคลณอยุธยามีหม่อม4คนมีโอรสธิดา6คนโดยโอรสธิดาที่เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงได้แก่คุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคลเจ้าของค่ายละครศรีคำรุ้งโปรดักชั่นซึ่งเคยออกมาให้ข่าวว่าเจ้าตัวประสบปัญหาถูกบริษัทบลูริบบอนที่กำลังมีคดีเรื่องไม่จ่ายค่าตัวนักแสดงกับผู้จัดละครอ้ำอธิชาติเบี้ยวเงินและคุณชายอดัมหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลผู้กำกับภาพยนตร์รุ่นใหม่ไฟแรงจากผีห่าอโยธยาและสารวัตรหมาบ้าเจ้าของรายการทางอินเทอร์เน็ตอย่างฟุกดุกทีวี